สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินตำถั่วนำกันค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินข้าวแลงตำถั่วเด้อค่ะเด้อหลังจากไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะตำถั่วเด้อค่ะเด้อ ตำถั่วปีค่ะพี่น้องค่ะทิบถั่วสีม่วงนะกินกับขนมเส้น แล้วกับปูอัดแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็ผักเนาะค่ะเนาะอืมประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ เอาค่ะพี่น้องค่ะเห็นดีแล้วเด้อเนาะ เออ จ้ามาลงมือกินกันเลยเด้อค่ะเด้อก่อนอื่นกินน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ อืม กินมื้อตามเคยเด้อค่ะเด้อกินมื้อเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตำบักทั่วเด้อค่ะเด้อทั่วสีม่วงนะนะทั่วปีเนาะค่ะเนาะลูกซื้อมาให้ค่ะ คำใหญ่ๆเลยเด้อค่ะเด้อ อือหือ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ย่างแซ่บเลยเด้อค่ะเด้อ ตำทั่วค่ะ กินกับขนมเส้นญี่ปุ่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้บ่แม่นขนมเส้นไทยเด้อค่ะเด้อปกติกินขนมเส้นไทยแม่นบ่ขนมเส้นไทยมันเบิดค่ะลูกก็เลยเอาขนมญี่ปุ่นขนมจีนญี่ปุ่นมาให้ค่ะ ลูกลูกมากินขนมจีนญี่ปุ่นแต่ยายกินมากินขนมจีนไทยเด้อค่ะเด้ออันนี้ของญี่ปุ่นค่ะ มันจะเส้นน้อยกว่ากันเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นว่าเส้นอีหยังเนาะเส้นโซแบงบ่ ประมาณนี้เนาะค่ะเด้อบู้จักซื้อค่ะ เป็นขนมเส้นญี่ปุ่น อืม เส้นกระแซ่บคือกันค่ะพี่น้องค่ะแต่ของไทยมันจะแบบว่าเส้นใหญ่กว่านี้เนาะค่ะเนาะ อืม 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 แซ่บค่ะแซ่บมาเด้อ หิวข้าวค่ะพี่น้องค่ะไล่สดเรียบร้อยแล้วมากินข้าวเนาะค่ะเนาะกินข้าวเด็กข้าวค่ำ มันหยามเนาะค่ะเนาะ อือหือ กินกับผักชีหน้าโคตรเด้อค่ะเด้อ อืม อืมแซ่บจ้ะ ปูอัดจ้ะปูอัด ปูอัดกับไก่ ปูอัดกับปีกไก่ทอดค่ะ อือหือ แซ่บจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บจะแซ่บมาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บจ้ะมามา อืม สำหรับ เอฟ ซี นะคะเด้อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบฟังการเล่าหนังเนาะค่ะเนาะของยายกิจเนี่ยนะ ยายกิจเล่าหนังไว้แล้วเด้อค่ะเด้อห้าหกเดือนที่แล้วเด้อพี่น้องค่ะ เล่าเรื่องสามก๊กนะพี่น้องค่ะอ่าบ่แม่นยายกิจเพิ่งมาทำเด้เล่าเรื่องสามก๊กเนี่ยยายกิจเว้าได้ห้าหกเดือนมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะเป็นคอนเทนต์ของยายกิจเฮ็ดไว้เด้อค่ะเด้อ อ่าเล่าเรื่องแต่โจโฉเป็น ลูกขันทีจนว่าโจโฉอวสานจนว่า อ่าสามก๊กจนว่ารวบรวมแผ่นดินได้แผ่นเดียวกันนะพี่น้องค่ะยายกิจเว้าถึงตอนอวสานแล้วเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักเบิ่งตอนจูโล่งหรือว่าตอนเตียวหุนหรือว่าตอนนี่หยังมีเบิดเด้อค่ะเด้อไปหาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิตเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วบ่แม่นพึ่งมาเฮ็ดเด้พี่น้องค่ะเพิ่งเฮ็ดตะโดนแล้วเด้อค่ะเด้อห้าหกเดือนผ่านมาแล้วเด้เออเนาะค่ะเนาะ ยายจิตเคยเฮ็ดไว้แล้วค่ะพี่น้องค่ะพวกเจ้าไปหาเบิ่งเนาะไปเบิ่งตรง playlist นะพี่น้องค่ะข่อยเฮ็ดเป็นหนังไว้สามก๊ก หนังเรื่อง ตลก หนังบู๊หรือหนังสยิวกิ้วน่ะนะข่อยเฮ็ดไว้เรียบร้อยค่ะพี่น้องครับพวกเจ้าไปหาเบิ่งเด้อเออไปกดเบิ่ง playlist ของข่อยเนี่ยนะมันจะมีเป็นอ่าเป็นล็อกเป็นล็อกของมันไว้เนี่ยนะไปติดตามค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งเนาะมันม่วนอยู่เด้อืมบ่แม่นข่อยเพิ่งมาทำเด้เออไอ้สามก๊กเนี่ยข่อยเว้ามาโดนแล้วห้าหกเดือนแล้วพี่น้องค่ะอืม ไปเลยมาฟังหนังเนาะค่ะเนาะ ข่อยเว้าเนี่ยพวกเจ้าจะฟังอ่าเข้าใจง่ายพี่น้องคะไปหาฟัง ข่อยเว้านี่เข้าใจง่ายที่สุดเนาะค่ะเนาะไปหาฟัง เพราะว่าบ่แม่นฟังทีเดียวก็แล้วไปได้ข่อยฟังหลายรอบแล้วข่อยก็มักคือหลายรอบนะพี่น้องอืม นั่นล่ะพวกเจ้าฟังแล้วก็ก็ไปฟังอีกก็ได้เนาะค่ะเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆบ่ทันได้ยินในเกกิจเว้านะ กลับไปหาเบิ่งเด้อค่ะเด้อที่กิจเว้าเว้าไว้ห้าหกเดือนแล้วเด้เราตะโดนแล้วว่าแม่นเพิ่งมาเว้าเด้คนที่มาเว้าสามก๊กเนี่ยนะพี่น้องคะเขาเพิ่งเขามาเว้าค่ะพี่น้องแม่นบ่อืมยายกิจเนี่ยเว้าตะโดนแล้วไปหาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อืม อืม เพราะว่าให้วิดีโอเป็นอ่า ให้วิดีโอไปตัดสินเลยเนาะค่ะเนาะว่าไผบอกก้อนเว้าเว้าเอ่อไผว่าเฮ็ด เรื่องสามก๊กไผเป็นคนเฮ็ดน้ำก้นว่าไผเฮ็ดก้อนเนี่ยนะให้ให้วิดีโอเป็นเป็นตัดสินนะแม่นว่าพี่น้องค่ะ ยายกินเนี่ยเฮ็ดไว้แล้วก็โดนแล้ว แต่หาหกเดือนผ่านมาแล้ว ตั้งแต่ช่องยูทูบเบอร์บางคนมานี่เกิดพูดนี่เก็ดเฮ็ดไว้เนี่ยนะอืมไปหาฟังเด้อค่ะเด้อ อืม มันเป็นฟังทีเดียวก็แล้วไปดอกพวกเจ้าก็ฟังหลายๆรอบนะจะได้เข้าใจนะก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ภาคตั้งแต่เอาตั้งแต่ตอนแรกจนตอนจบหนาว หลายตอนนะค่ะเด้อแต่ละตอนเนี่ยสามสิบนาทีสี่สิบนาทีก็มีเด้พอมันยาวเออไปหาฟังพี่น้องนะคะเด้อม้วนม้วนเด้อืม เอากินต่อค่ะ อืม อืม อือหือ ยูทูบเบอร์บางช่องพี่น้องคะ หิวแสงหลายนะพี่น้องคะมันมีแนวสิเว้าอืม มันมีแนวสิเว้าว่าคนอื่นเนี่ยเอาคอนเซ็ปต์เจ้าของไปเฮ็ดว่าซั่นเว้ยเจ้าของมาก๊อปปี้ของเขาก็ว่าจะว่าเขาไปก๊อปปี้เจ้าของพี่น้องเอ้ยแต่อยากหัวเนาะอืม อันคอนเทนต์สามก๊กเนี่ยก็เฮ็ดไว้หาหกเดือนแล้วเด้อตั้งแต่เราบ้านมีช่อง YouTube พู้นนะอืมให้คลิปเป็นเครื่องตัดสินเนาะค่ะเนาะจะไปเบิ่งติล่ะหาคนเบิ่งถ้าข่อยเว้าบ่จริงนี่นะข่อยเฮ็ดก้อนแล้วเด้อค่ะเด้อข่อยเฮ็ดก้อนหนานี่แล้ว อืม อืม เพจตะโดนแล้วเด้ จะไปหาฟังโลดอืม มีทุกตอนนะพระเจ้ามักตอนใดมีเบิด ตอนจิ้วยี่แน่หรือว่าตอนขงเบ้งตอนบ่ขงเบ้งก็มีเบิด บางท้องก็มีตอน กกนั่นกกนี่นะไปฟังเอาเองนะค่ะเด้อมันหลายตอนพระเจ้าไปเบิ่งมักตอนใดมีเบิดของข่อยเนี่ยนะมีตอนแรกจนตอนอวสานอืม อืม ตอนที่หาดูยากตอนที่แบบว่า อ่าสามพี่น้องอ่าของอ่า อ่าของเราปีน่ะนะพี่น้องคะสามพี่น้องน่ะนะเอาชนะเอ่อเอาบ่ชนะหรอกต่อสู้กับอืม ลีโปสามคนลุ่มหนึ่งน่ะนะ หาบ่ในเน็ตบ่มีเด้พี่น้องคะเออมีข่อยเฮ็ดไว้ผู้เดียวเด้ไปหาฟังเด้อสามลุ่มหนึ่งน่ะนะ อืม เพราะในเน็ตตอนนี้เขาบ่ได้ จนลิขสิทธิ์มาน่ะนะพี่น้องขาเป็นบ่ ขอไปหามาไว้พวกเจ้าฟังหน่อยเด้อ สามรุ่มหนึ่งน่ะนะอืม เตียวหุยแล้วก็ กวนอูแล้วก็ อ่าเล่าปีตั้งแต่บ้านเป็นทหารนะพี่น้องขาลุ่มลุ่มลิโป้นะตั้งแต่ลิโป้เป็นทหารอยู่พุ่นละ ตอนนี้บ่ได้มีใน อ่า อินเทอร์เน็ตเด้พี่น้องขาหาเบิ่งยากแต่ข่อยเว้าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วจะไปหาเบิ่ง อืม สิได้ฮู้ว่ายายกิดเว้าจริงนี่นะกิดบ่ได้ตัวเด้อืมคนที่มาเว้าที่หลังอะนะ ว่าไปว่าเฮาไปเว้าอันเว้าตามก้นเพิ่นน่ะนะมันบ่ถูกต้องเนาะค่ะเนาะยายกิดเว้าตั้งแต่เขาบ่ทันมีช่อง YouTube อืม อืม หิวแสงหลายจนมาหลอกลวง YouTube เอ่อจนมาหลอกลวง เอฟ ซี เจ้าของเพิ่มคนน่ะนะอืม หิวแสงใส่ร้ายคนอื่นหลายนะพี่น้อง ใส่ร้ายคนอื่น มาคนอื่นไปเอาเลียนแบบเจ้าของว่าซั่นตั้งแต่เจ้าของมาหาก๊อปปี้ คอนเซ็ปต์ของเขาน่ะนะพี่น้องอืม พอตอนนั้นพวกเราพวกเขามาเป็นอัน เอฟ ซี เฮาน่ะนะแม่นบ่พี่น้องอืม ส่องพลังคนก็เลย มาเลียนแบบซ่องเฮาไปหากินยังว่าเฮาไปก๊อปปี้เขาอยู่โอ้เงือดไหล อืม นั่นแหละครับพี่น้องคะนั่นละ พวกเจ้าให้ วิดีโอตัดสินเลยค่ะพี่น้องคะว่าไผเว้าจริงบ่ปลอมแม่นบ่ แล้วจะเฮ็ดไว้ก็โดนแล้ว เพลิสต์นะค่ะเด้อไปหาเบิ่ง สามก๊กของยายกินนั่นล่ะ เล่าหนังก็มีแล้วค่ะเด้อ บ่แม่นแต่หนังประวัติศาสตร์เด้อหนังบู๊ก็มี หนังรักก็มี หนังสยิวกิ้วก็มี หนังตลกก็มี ไก่ค่ะ อืม อืม ข้าวก็มี ละครก็มี กินโซก็มีเที่ยวก็มีของยายกินมีเบิดเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักแบบใดก็ไปเบิ่งได้นะ แน่ๆหนังสามก๊กหลายอยู่หั่นน่ะ มีหลายตอน ข่อยเว้าพวกเจ้าสิเข้าใจง่ายๆเลยล่ะไปฟังโลด จะได้รู้ว่าผู้ใดคิดจังไดนะพี่น้อง อืม ปูอัดค่ะพี่น้องค่ะ เส้นโซแบงของญี่ปุ่นเด้อค่ะเด้อ ไม่ขนมเส้นไทยเด้ขนมเส้นญี่ปุ่น อืม อืม แซ่บแต่แซ่บมันเด้อ อืม อืม อือหือ อือหือ ตำถั่วค่ะ อือหือ สุดยอด อือหือ ไก่ทอด อืม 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 โอ้ยแซ่บครับ <coughs> ตำถั่วบ่ได้กินโดนแล้วเด้อค่ะเด้อ กินแต่ตำบักหุ่งอะนะตำถั่วหัวก็ได้กินค่ะ อืม ถั่วลายเสือ ถั่วปี อืมสุดยอดค่ะสุดยอดมาเด้อ อืม อืม แซ่บจะแซ่บ อืมหืม เขาบอกว่าโอ้โหสะใจค่ะแซ่บ ฮอตวิงเด้อค่ะเด้อปีกไก่ทอดฮอตวิง โอ้แซ่บคัก อืม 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 อืมหืม อืม แซ่บจะแซ่บมาเด้อ อืม ฮอตวิง อืม เบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มพอดี เกี่ยงกับแล้ว เบิดแล้วนะค่ะเด้อ อิ่มพอดี อืม เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะการันตีว่าแซ่บเด้อค่ะเด้อตำถั่วปีค่ะพี่น้องค่ะถั่วสีม่วงเนาะค่ะเนาะ เขาน้ำเส้นนะญี่ปุ่นโซแบงค่ะอืมเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ